มาหาผักไป ยำขนมจีนกินเพื่อนๆ โอ้ยเมื่อวานแดดออก สองสามวันแดดออกอากาศไม่ร้อน วันนี้มาฝนตก เจ้าของก็ป่วย นี่ ตัด <laughs> ลุยลุยฝนมาเก็บผักนะคะเนี่ย ชีวิตต่างแดนชีวิตต่างแดน จะขุดเอาก็ไม่ได้ต้ม เอาแต่ใบพอ ไม่ได้ต้มซุปเอารากมันไว้เสียดาย เอาแต่ใบมัน ไปใส่ ไม่ได้เอาตะกร้ามานะเนี่ย <laughs> จะเก็บ บอกว่าจะมาเก็บผักก็วิ่งดุยดุยดุยมาเลยใส่เสื้อเมื่อวานยายมาเห็นแดดมันออก เมื่อวานยายหวัดไม่ค่อยเริ่มหายแล้วนะเมื่อวาน เหลือแต่ไอ แม่เห็นแดดออก มาแป๊บหนึ่งว่ามาแป๊บหนึ่งที่พามาไปดูดอกไม้ มาแป๊บหนึ่งมาแล้วไม่อยากไม่ ออกเข้าเอ้ยเข้าสวนแล้วก็ไม่อยากออกใช่ไหมเมื่อวานเห็นแดดมันดี ก็เลยอยู่นิดนิดอยู่นิดนึงอ่าวันนี้มา หวัดเป็นหวัดต่อ ต้นนี้ใหญ่แท้นี่ ไม่อยากถอนเสียดาย <coughs> เดี๋ยวมีดมีดอยู่ไหน ตัดเอา นี่ ตัดเอามันขึ้นมาใหม่ ออกมาแล้วไม่อยากเข้าแล้วทีนี้ก็เป็นหวัด นี่จะมาขุดเอาต้นนี้หน่อยนึง ไปกินกับขนมจีนจะยำขนมจีนก้อยขนมจีนกิน มันอันนี้มันเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนกระเทียมจะเก็บกระเทียมป่าก็ยังเล็กๆอยู่ เอาต้นเดียวพอ เพื่อนดึงหงายท้องอีก โอ้ยมือก็เลอะเพื่อนๆเลย เด็ดเอา เอาไปอย่างนี้เลย ให้มันแตกยอดมาใหม่ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ อันนี้สีม่วง สีม่วงนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นป่ะนี่แตกมาเพียบเลยนี่ <laughs> เพียบเลยนี่อยากกินดอกมันเนี่ยมันยังไม่ออกดอก เอายอดเอายอดนี่ยอดมันนี่ ว้าย ปลูกแค่นี้ก็ไม่ ขี้คร้านจะกินแล้ว ดีนะมันอยู่ตรงนี้ถ้ามันอยู่ตรงกลางสวน ในเวลาพรวนดินก็เอาไปหมดนี่มันอยู่แถวนี้ไม่เป็นไร นะนี่ ไปแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวเป็นหวัดอีกรีบเข้าบ้านดีกว่าเพื่อน โอ้ยดอกไม้ก็เริ่มบานแล้วเนี่ยข้างกำแพงเนี่ยโอ้ยเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยแต่วันนี้อากาศไม่ให้ ฝนตก